เรามีคริสเตียนที่เคร่งศาสนาด้วยนะ แต่เราก็มีคริสเตียนแท้ด้วย เราขอบคุณพระเจ้าที่พี่น้องทุกคนเป็นคริสเตียนแท้ เอเมนไหม
เอเมน
ความแตกต่างคืออะไรครับ คริสเตียนที่เคร่งศาสนาจะขอโอกาสสักครั้งหนึ่ง อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนาะ อีกครั้งเดียวพระเจ้า ขอโอกาสผมอีกครั้งเดียว แล้วผมจะไม่กลับไปทำอย่างนั้นอีกนะ แต่คริสเตียนที่แท้นะ อันนี้คือในเชิงของของทัศนคติเนาะ คริสเตียนที่แท้คือคริสเตียนที่ตระหนักว่าโอกาสอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ช่วยอะไร เพราะว่าเรารู้ถึงธรรมชาติบาปและความอ่อนแอของมนุษย์ มนุษย์ไม่ได้เป็นแบบพระเจ้านะที่เราไร้ซึ่งความอ่อนแอ เพราะถ้าเราแข็งแกร่งมากเราไม่ล้มลงหรอก ถูกไหมครับ คริสเตียนแท้ตระหนักว่าโอกาสอีกครั้งก็ไม่ได้ช่วยอะไร เพราะเดี๋ยวฉันคงจะล้มลงอีกนะครับ ผมกำลังบอกว่า สิ่งที่กำลังบอกคือคริสเตียนแท้เนี่ยคือคนที่ตระหนักถึงธรรมชาติของบาปที่อยู่ในตัวเราแต่ละคน และเราตระหนักถึงขีดความสามารถของเราว่าเราไม่สามารถชนะความบาปได้ด้วยกำลังของตัวเราเอง โอเค ดังนั้นสิ่งที่ดาวิดทำผ่านทางคำอธิษฐานของเขาในสดุดีบทที่ห้าสิบเอ็ดคือดาวิดขอใจใหม่จากพระเจ้า เขาขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเขา และนี่คือความหมายของการกลับใจใหม่หรือการมีใจใหม่ การกลับใจใหม่คือการที่เราตระหนักถึงข้อจำกัดและเราบอกว่าพระเจ้าเราทำไม่ได้ ดังนั้นฉันขอกลับใจจากการเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง กลับไปพึ่งพาฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า ฤทธิ์อำนาจผ่านทางพระโลหิต ฤทธิ์อำนาจผ่านทางการตอกตะปูอะไรก็แล้วแต่ที่พระเยซูได้ทำเพื่อชีวิตของท่าน แล้วในทุกๆการกระทำขององค์พระเยซูทุกอย่างนั้นมาพร้อมกับฤทธิ์เดชที่จะช่วยเราให้สามารถที่จะมีการกลับใจที่แท้ได้ นี่คือความแตกต่างนะครับ ในสดุดีนะครับบทที่ห้าสิบเอ็ดข้อหกนะบอกว่าดูเถิดพระองค์มีพระประสงค์ความจริงภายใน เพราะฉะนั้นขอทรงสอนสติปัญญาแก่ข้าพระองค์ภายในจิตใจลึกลับของข้าพระองค์ ดาวิดเขาพลาดแล้ว เขายอมรับเลยว่าเขาคิดไม่ได้ แต่เขาบอกว่าขอพระเจ้าทรงช่วยเขาหน่อย ขอสติปัญญาหน่อย เรานะ การขอสติปัญญาและก็การขอกำลังที่จะทำเนี่ยคือการบอกว่าอะไร ณ ปัจจุบันฉันทำไม่ได้ ณ ณ ทุกวันนี้ฉันโง่เกินไป ดังนั้นขอพระเจ้าช่วยให้ปัญญาฉันหน่อย ให้กำลังฉันหน่อย ที่ฉันจะสามารถไม่ทำบาปได้นะครับ